สวัสดีครับ บ้านสวนฟาร์มสุขนะครับ วันนี้ ผมขอพาท่านไปพบกับ ต้นสตอเตี้ย ของปักใต้แท้เลยนะครับ ต้นนี้ เป็นสตอข้าวนะครับ ซึ่งเป็นสตอที่ทานอร่อยมากนะครับ เมล็ดอวบ โตนิ่มนะครับ เหมาะที่จะทำอาหาร ไม่ว่าจะเป็นผัดหรือแกงผัดเผ็ด หรือว่าใช้แอมกับน้ำพริกนะครับ สตอต้นนี้มีอายุประมาณ 1 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเจอสภาพอากาศ สภาพดินที่ไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากดินที่เรานำมาถมตรงนี้เดิมแรกๆนี่จะเป็นดินเหนียว ทำให้ไม่เหมาะกับต้นสตอข้าว ซึ่งเป็นต้นที่ชอบดินร่วนหรือดินภูเขานะครับ หรือเป็นดินที่เหมาะสำหรับปลูกทางโซนภาคใต้ แต่ตอนนี้ต้นนี้ก็ยังไม่ตายนะครับ แตกออกมาเป็นลำต้นที่โตพอสมควร ซึ่งเราคิดว่าในอนาคตต้นนี้ จะเป็นต้นที่สวยงามนะครับ เพราะมีอยู่ต้นเดียวนะครับ ในสวนฟาร์มสุขของเรานะครับ เราจึงต้องประคบประหงมต้นนี้ให้อย่างดีที่สุดนะครับตอนนี้แตกใบออกมา 4 กิ่งนะครับ และกำลังจะแตกอีกนะครับ ท่านดูยอดสิครับนะฮะยอดกำลังสวยในสภาพหน้าฝนอย่างนี้นะครับ เจอฝนนะฮะใส่ปุ๋ยอัดลงไปสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวคงจะสวยงามนะครับ ให้ผลผลิตเราได้แน่ๆนะครับ ไม่นานเกินรอนะครับ ต้นนี้นะครับ ลองชมบรรยากาศในสวนดูนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศเมฆสวยนะครับ คลึ้มไปด้วย เมฆฝน นิดนึงนะครับในสภาพอากาศ ในช่วงฤดูมรสุมพัดผ่าน ทั่วประเทศของเราในช่วงนี้นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ก็เป็นจังหวัดหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบ จากมรสุม ในช่วงนี้ด้วยเช่นกัน แต่เป็นผลดีนะครับกับ ต้นไม้ของเรานะครับในบ้านสวนฟาร์มสุข ซึ่ง เขียวขึ้นมาทันตาเห็นนะครับ วันนี้ ผมก็เข้ามา ตัดแต่งนะครับ ต้นไม้ให้ มีทรงพุ่มที่สวยงามไม่สูงจนเกินไป นะครับ เพื่อให้เขาได้มีกำลังในการที่จะ ผลิดอกออกผลให้ พวกเราได้รับประทานกันนะครับ ต้นไม้ที่นี่นะครับเราจะ เน้น ปลูกเพื่อ เอาไว้กินเองนะครับ แล้วก็แบ่งปันกันนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่มาเยี่ยมที่สวนความสุขนะครับ ท่านใดที่มา ท่านก็จะได้รับ ผลไม้ตามฤดูกาลในช่วงนั้นๆนะครับซึ่งมีอยู่มากมายหลายชนิดเลยนะครับ นับแล้วนี่100 กว่าต้นนะครับ40 กว่าชนิดนะครับ ที่เราปลูกเอาไว้ที่สวนฟาร์มสุข นะครับ บรรยากาศดีทีเดียวนะครับ นี่คือบรรยากาศบ้านสวนฟาร์มสุขนะครับ ที่หาที่ไหนไม่ได้นะครับ วิว หลักล้าน ที่ดินราคา ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่บรรยากาศนี่ สุดๆเลยจริงๆนะครับ